ถ่ายรูปว่าใช้เครื่องสูบยาลูกสวยดูเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เขาเรียกรถอะไรครับเนี่ย
หยุดทำไมล่ะ
ไปมาดิขึ้นมาขึ้นมา
ปลดเกียร์ เอาเกียร์ลงยัง
เป็นรถตีนตะขาบครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูยกนะ
ไปแล้วครับ
เอาไปได้ไปได้ปะ
ออกครับ ปึ๊บ <laughs> ไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ช่างเกาหัวครับ
มา
อ๋อมีเร่งเครื่องครับเร่งเครื่องครับ จริงๆมันเป็นรถเดินตาม
เอาก็ยก เป็นหนึ่ง
มาแล้วครับ โอ้เก่าญี่ปุ่นครับเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้อเนกประสงค์ ใช้ พ่นยาก็ได้ครับ โอ้มีปั๊มด้วยครับ อเนกประสงค์นะฮะ นี่ครับโอ้โห ไปครับ ผลมะม่วงนะครับ6ตะกร้าใหญ่ๆครับ6ตะกร้าใหญ่ๆครับนี่ ตะขาบครับเลี้ยวได้ครับ นั่งสบายครับ คนขับนั่งสบายครับมันโล่งครับมันโล่งโล่งไหมโล่งไหมโล่ง <laughs> ด้านหน้ามันโล่งครับ <laughs> โล่งเย็นสบายครับ open air ครับตัวนี้ เอาสิเอา นะขับเครื่องนะฮะ อย่างเท่ครับ ไอ้เครื่องยี่ห้ออะไรอ่ะ ยันมา เป็นเครื่องยันมาครับยันมา SSA 50สบายครับ เข้าในสวนในไร่ คนขับนั่งโล่งเลยครับ ไม่มีที่เกาะครับ มีสับเกียร์อย่างเดียวครับ มีเบรกนะ อ๋อ เบรกก็มีครับ เบรกก็มีครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ขายไหมตัวนี้ขายไหมเนี่ย นะตัวนี้ขายไหมเนี่ย
จ่ายตังค์
อะ
ใช่
อ๋อยังไม่ขายครับ เจ้าของยังหวงอยู่ครับ
เกียร์มัน รุด จะรุดหรือเขาเกียร์
นี่ครับ ไม่ใช่ เบาๆนะครับขนมาเนี่ย ไม่ใช่เบาๆกิโลได้ขนมาเนี่ย300โลได้ไหม
368 300กว่าโล
300ฝ่ากิโลครับ สบายๆครับ ดูล้อ แม่ แจ่มครับแจ่ม